มีลูกค้าถามมาครับว่างบ 5,000 เปลี่ยนหลอดไฟ LED แบบไหนได้บ้าง วันนี้เราจะมาจัดเซต 5,000 บาท แถมมีทอนให้กับลูกค้ากันครับ ปัญหาไฟหน้าที่ไม่สว่างนะครับ แก้ไขปัญหาได้โดยการเปลี่ยนหลอด LED GPNE นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ 4 รุ่นนะครับ มาเริ่มกันที่รุ่น R1 นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 28 วัตต์นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,490 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันเลยครับ
We could rush into it, baby, we could take it slow. Got me in a trance, you're just
มาต่อกันที่รุ่น R2 นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 32 วัตต์ ตัวนี้พิเศษนะครับ มีอยู่ 2 สีในตัวนะครับ สามารถเปิดปิดให้เป็นสีขาวและเป็นสีเหลืองได้ เหมาะสำหรับตัดหมอกนะครับ หรือใครที่สนใจอยากจะไปเปลี่ยนเป็นไฟหน้าก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ราคาอยู่ที่ 3,490 บาท เราไปดูแสงกันเลยครับ
You wanna do, just tell me how it goes. Tell me how it goes. Tell me how it
มาถึงรุ่นยอดนิยมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น R3 นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 35 วัตต์นะครับ ตัวนี้ราคา 3,490 บาท พร้อมติดตั้งนะครับ ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับไฟต่ำนะครับ เส้นคัตออฟจะคมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันเลยครับ และมาถึงรุ่นท็อปสุดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น R4 นะครับ ตัวนี้ให้กำลังวัตต์อยู่ที่ 55 วัตต์ ราคา 4,490 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ให้ความสว่างสูง สว่างกว่าของเดิมถึง 6 เท่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันเลยครับ
We could rush into it, baby, we could take it slow. Got me in a trance, you're just put it.
และทั้งหมดนี้นะครับเป็นการเพิ่มความสว่างให้กับรถของคุณนะครับ เห็นไหมว่างบ 5,000 บาท มีทอนให้กับคุณลูกค้าทุกรุ่นเลยนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อมาหาเราได้เลยที่ GPNE Thailand หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ
We could rush into it, baby, we could take it slow.